ครับครับครับ
ครับ อยู่กี่คนครับหลังนี้ครับ
คนเดียวครับ
คนเดียว
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหก
ครับผม
แล้วมีเจ็บปวดเมื่อยมีอะไรบ้างไหมครับ
โอ้เดินไม่ไหวขามันชาหมด
อ๋อ
เพิ่งจะเดินไหวออกกำลังกายกายภาพตื่นขึ้นมานะ
อ่าต้อง ได้ฮะ
ต้องทำทุกวันแต่ก่อนต้องคลานอ่ะ
อืมโอ้ยถ้าอย่างนี้ดีแล้วแต่ก่อนทำได้ขนาดนี้
ครับ ครับครับ
ก็ต้องก็ต้องออกกำลังถ้าไม่มีที่ก็เดินอยู่ตรงนี้ฮะเดินไปเดินมาแล้วก็ยกขาอะไรมา
ครับ ครับครับออกออก กำลัง
ช่วยเหลือดูแลกันนะครับมีอะไรที่จะให้ทางราชการได้ช่วยกันวันนี้มาหมดเลยท่านนายอำเภอก็มาฮะ
ครับ ครับก็แล้วแต่ช่วย
ทางท้องถิ่นก็มา ได้
ความกรุณากันแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
ครับครับ
นะเป็นกำลังใจนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับโอ้ขอบคุณมากมากครับทุกท่านครับที่มา
ตายไปแล้วเพราะว่าเกิดติดเชื้อในกระแสเลือดจากสายปัสสาวะ
อ๋อ แปดคนแต่ว่ากลางกลางวันก็ออกไปทำงานอ๋อครับแล้วกลางวันอยู่กี่คน คนเดียวมันต้องต้องดูแลให้ดีนะครับเอ่อดูเรื่องของน้ำ โอเค
ออกเอาลงนะ
ก็ออกได้อยู่นะ โอเคโอเค อ่ะมา
บ้านอยู่ตรงไหน ของท่วมไหมที่บ้าน
โอเคครับ
ยังใช่ไหมอำเภอ
เคยน้ำท่วมตลอดแต่ว่าจะมากจะน้อยก็ว่ากัน
เดี๋ยวมอบของ
เป็นเป็นสะพาน
แล้วก็ คนคนมามอบของ
มอบของมอบของ เพราะว่าเป็นของของหลวงพ่อด้วย
บางทีแกไม่มองเห็นภาพว่าเฮ้ยต้องท่วมสามเมตรนะ
ว่าให้ให้ไปทำความเข้าใจเพราะว่าไอ้ตัวประกาศประกาศพื้นที่ประสบการณ์ภัยของ
เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่ปทุมธานีนะครับหลังจากที่ผมได้เข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ได้มีการรับฟังเรื่องของรายงานสถานการณ์นะครับก็วันนี้ได้มีการลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะมาให้กำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรวมถึงทางพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนนะครับเราได้มีการลงพื้นที่ในช่วงเช้านะครับที่ตำบลคลองควายตำบลบางกระบือเดี๋ยวช่วงบ่ายจะไปที่บางขะแยงนะครับที่จะดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง ที่ผ่านมานะครับท่านท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านเก่านะครับท่านก็ได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับในการที่จะให้ความช่วยเหลือดูแลนะครับผมก็จะมารับช่วงต่อแล้วก็มาสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางพี่น้องประชาชนว่าทางส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดก็ดีทางอำเภอนะครับรวมถึงทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ทางพี่น้องทหารพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือดูแลและการที่สนับสนุนเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้ครับ
ครับท่านครับแล้วตอนนี้อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชน ความน่าเป็นห่วงหรือน่าจะวิตกกังวลอะไรไหมครับว่าเกี่ยวสถานการณ์น้ำจะมีขึ้นเพราะตอนนี้กระแสออกมาว่าน้ำเนี่ยจะหนุนขึ้นอีกอะไรตรงนี้ฮะ
ครับในช่วงนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับได้ติดตามข่าวสารติดตามสถานการณ์นะครับโดยใกล้ชิดเพราะว่าเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาติที่บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถคาดเดาได้ทั้งในเรื่องของน้ำฝนน้ำเหนือและก็น้ำทะเลหนุนนะครับเพราะฉะนั้นมีหลายเหตุหลายปัจจัยร่วมกันที่ทำให้เกิดปัญหาอุทกภัยที่อาจจะมีระดับน้ำที่สูงขึ้นหรือลดลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้ได้ติดตามข่าวสารนะครับทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในพื้นที่นะครับได้ มีการเตรียมความพร้อมนะครับทั้งได้มีการสำรวจเรื่องของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับรวมถึงทางผู้ที่ต้องให้การช่วยเหลือดูแลเป็นพิเศษก็ได้มีการเตรียมความพร้อมกรณีถ้าเกิดสถานการณ์ที่รุนแรงถึงขั้นต้องอพยพหรือว่าต้องมีการลำเลียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความเชื่อมั่นนะครับว่าทางส่วนราชการทุกส่วนนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะดูแลในสถานการณ์นี้กันเป็นอย่างดีครับ
ปทุมธานีตอนนี้ได้มีการประกาศเป็นภัยพิบัติหรืออะไรตรงไหนบ้างหรือยังฮะ
ในการประกาศเนี่ยจะเป็นประกาศบางพื้นที่นะครับของของปทุมธานีเราเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วว่าบริเวณ ตรงแนวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเจอสถานการณ์ที่น้ำหลากนะครับน้ำล้นตลิ่งน้ำล้นคันกั้นน้ำในทุกปีนะครับบริเวณตั้งแต่อำเภอสามโคกถึงอำเภอเมืองตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องมีการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ทางปภนะครับได้มีการเตรียมการแล้วก็ได้มีการ การประกาศเป็นพื้นที่ไปแล้วถ้าหากตรงที่ใดมีสถานการณ์เพิ่มที่รุนแรงก็จะมีการประกาศอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ